สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งไอติมไอติมเห็นเขากินกัน เห็นเขาอันนี้กันไอติมไต้หวันอุ๊ยมีคือบ้านเฮาเลยพี่น้องเดี๋ยวก่อนลองซื้อไอติม
来，冰淇淋，
อ้าวนั่นก็อีกตัวสาว
三十五，
สามสิบ
对。
อ๋อสามสิบห้าบาทพี่น้องอืม好吃吗？
好吃，
好吃
品质保证的，给你挂保证。
เอา
嗯，
อืมอืม
这number one 的。
สามสิบห้าบาทพี่น้องโอ้คือเพียงแท้
嗯，试看看
ขอละ
，number one。
ลำปอถึงเชียร์โอ้เอาจกตังก่อนพี่น้องอืมมีหานะ <laughs> บ่มีมือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกันแป๊บหนึงตั้งใจเอา
两张嘞，
เอาเอาเชียร์
谢谢。
เออพี่น้องลองชิมมันก่อนเสียบบ่สามสิบห้าบาท <laughs> อืมแซ่บเซ้ยเออแม่ข่อยนึกว่าแต่อันละสิบบาท คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสามสิบห้าบาท <laughs> ถามว่ารสชาติก็พอกินได้อยู่ครับ อืมมีสามรสอืมถามว่าบ่แซ่บคือบ้านเฮาดอก <laughs> โอ้โหอืมเมื่อกี้คนแตกลุ่มๆอยู่พี่น้องซื้อกินผมคือว่ามันแซ่บเนาะมันอ่ารสชาติมันบ่นัวคือบ้านเฮาเนาะมันบ่มีกะทิพี่น้องอืมบ่มีกะทิอืมเป็นอ่าผลไม้นี่อิหยังหือบ่ปานใดวะอืมคนซื้อเต็มอยู่อืมแซ่บๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยอืมสวัสดีจ้าอีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาสวนออกกำลังกายครับผม <laughs> มาเบิ่งต้นไม้ต้นนี้พี่น้องเออมันแปลกๆเบิ่งพี่น้องคิดว่าตายอยู่บ่เห็นบ่บ่มีหยังเลยกิ่งมัน นี่ ที่ไหนได้ล่ะ เขามียอดมีใบอยู่ข้างบน ข้างบน อืม นี่ มองจังซี่คิดว่าต้นไม้ตายเด้พี่น้องบ่แม่นเด้ครับผมเนี่ย งามเสยเก่าเป็นสวนครับผม อืม สวนเล่นสวนหยังไปล่ะครับ อืม มีคนมา มาไอ้นั่นครับพี่น้อง มาไอ้ออกกำลังกายมาเล่นมาสนุกสนานกันครับผม อืม นี่แหละครับ เนี่ย ใครอยากมาเดินเล่นเย็นๆสบายได้เลยครับ ร่มเย็น เอาสาดเอาเสื่อมาปูนอนได้ครับผม อืม อืม ก็มีเด็กน้อยขี้ดื้อวิ่ง อืม เป็นสวนสวนแบบสวยงาม เป็นที่เล่นของเด็กน้อยก็มีครับผม อืม อืม ผู้ทรงผู้สาวก็มีมาเล่นกันเด็กนงเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย อืม เป็นสวนเล่นสนุกสนานกัน บ้านเราก็อบอุ่นแหล้วครับผมแบบนี้ พี่น้องมาตำส้มตำบักหุ่งกินกันข้าวเหนียว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านนี้เขาบ่ได้มานั่งกินนั่งหยัง เขามาออกกำลังกาย ชีวิตไต้หวันก็ประมาณนี้แหละครับผม อืม อยู่แต่ห้องหลายมันก็น่าเบื่อพี่น้อง ออกมาสนุกสนาน อยู่ข้างนอกไปหาพี่หาน้องหาเพื่อนหาฝูงไปจั่งซั้นล่ะครับ กับจักรยานของอินโดนีเซีย เอาจักรยานเขามาขี่พี่น้องเอ้ย อืม จอดไว้ก็ห่างถิ่มซื่อๆนะ นี่แหละครับ บรรยากาศบ่มีหยังมากมายครับผมพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตามครับผมที่ห่างไกลจากบ้านเราก็ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะครับผม มีความสุขใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ใช้ชีวิตอย่าประมาทครับ ทุกวันนี้ แม่นบ่พี่น้อง อืม ใช้ชีวิตให้ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ ให้ดี อืม พูดได้คำเดียวให้ดี ให้มีสติ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอหย่างมากมาย คิดฮอดคือเก่าครับผม ฝากหน่อยด้วยครับ อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้า